ดูดูดู นะเยอะแยะครับ อันนี้บนยอดเขา ไม่บอกพิกัดนะครับ เดี๋ยวชาวบ้านตามมา เราจะไปเฉพาะ เป็นความลับนิดนึง เรื่องกำลังขึ้นเขาครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ 26นะ26วันวิสาขาครับ วันนี้มาขึ้นเขากับ บุคคลชายลึกลับพรานป่าสมิงดง เห็นแวบๆครับแวบๆแวบๆแวบไปแล้วไม่ได้ดูครับไม่ได้ดูตัวนะครับ เดี๋ยวมีชาวบ้านไปซื้อนายพรานคนนี้มา เป็นไงล่ะสะใจ นะโอ้โหเดินทางมา นานมากเลยเนี่ย ตอนนี้สภาพบอกได้ว่าเนี่ยนึกถึงอะไรนะน้ำเกลือแร่แล้ว <laughs> โอ้ อันนี้ขาลงแล้วครับ เมื่อสักครู่นี้ขาขึ้น ตอนนี้ขาลง ขาลงเนี่ยเป็นอะไรที่เหนื่อย น้ำหนักมันจะลงที่หน้าขาหมดแล้ว แต่ช่วงเดินเนี่ยขึ้นไปเนี่ยไม่ ได้คำนวณเวลาลงด้วยต้องระวังนะสำหรับมือใหม่หัดขับ ไอ้อันนั้นตกลงมันบ้านอะไร เอา ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่เราเดินทางมาแต่เช้าแล้วครับ เราขึ้นเขาลูกนี้มาแต่เวลา9 โมงโดยขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อน ออกมาจากหมู่บ้านก็ประมาณสัก4 กิโลแหละแล้วก็จอดไว้ตรง ชายเขา เอาขึ้นมาตอนนี้เจอแล้วครับ สิ่งที่เราต้องการคือ ว่านเป็นว่านที่สังคมให้ความสนใจ โดยเฉพาะ ครูบาอาจารย์หลายท่านเอามวลสารสิ่งนี้นะครับ ไปประกอบเกี่ยวกับเมตตามหานิยม อันนี้เรียกว่าว่าน ว่าน แม่งตกล่องอีกแล้วว่านช้างผสมโขลงหรือพญาเทครัวบ้านเรานั่นเอง มาสองคน มาสองคน อันนี้คือใครไม่รู้อะมองไม่เห็นหน้าเนี่ยเขาเป็นทหารแต่วันนี้มันเป็นวันพระครับ ผมมาเลยมาเหลืองๆหน่อยเอาสไตล์เหลืองๆหน่อย เอาสไตล์เหลืองมาเลยครับมาแล้วเป็นกอบเป็นกำดูนี่ดูนี่ โอ้นะครับ เราค้นไปแล้วเนี่ยป่าไม้จะจับเราหรือเปล่าไม่เป็นไร เอาไปปลูกครับ ไปขยายพันธุ์ ให้ลูกหลานได้ดูได้ศึกษา ถ้าส่วนคนไหนสนใจก็พักพวกกันเองครับ หัวละ500นะครับ <laughs> พูดเล่นครับพูดเล่น พูดเล่น จริงๆอ่ะ ราคาตรงนี้มันไม่มีหรอกครับ แต่สิ่งที่มันยากคือมันหายาก แล้วก็การที่เราจะขึ้นมาหาบริเวณนี้ได้เนี่ย ผมว่ามันใช้พละกำลังเยอะมาก ผมว่าผมเดินขึ้นมาในเช้าเนี่ยหมดพลังงานไปประมาณ700แคลอรี่แล้วตอนนี้ นะดูจากสภาพแล้วเสื้อผ้าเปียกหมดแล้ว นี่ยังโชคดีนะครับ โชคดีที่ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกก็คงจะเรียบร้อย นะคงจะเรียบร้อย